ข้อความชัดเจนหน่อย คนปอดลอยอย่าส่งมา ผู้รับจ้างก็ต้องการแต่คนใจถึงไม่กลัวผีสางนางไม้เท่านั้นนะ โอ้ยผมใจถึงอยู่แล้วล่ะ เพื่อนผมชื่ออ่วมเนี่ยยิ่งเป็นนักเลงดังบนถนนนักเลงเลยแค่บอกชื่ออ่วมขึ้นดังๆนะต่อให้ผียกมาทางป่าช้าก็เผ่นกลับหลุมไม่ทันแล้วครับ ว่าแต่เงินเดือนเนี่ยสมน้ำสมเนื้อความใจถึงหรือเปล่าล่ะครับก็พอดู คนละ18,000นะคุณว่าจุใจไหมล่ะฮะ สองเกลอเผลอร้องอุทานยังไม่เชื่อหูตัวเองยุค IMF คนตกงานกันทุกหย่อมย่า
ขายอะไรวะเนี่ย
ขนาดพนักงานธนาคารยังถูกแจกซองขาวให้ออกเลย
อะไรอ่ะ โล35
นี่เงินเดือนตั้ง 18,000เหมือนสวรรค์ทรงโปรดนายเฉยกับนายอ่วมชัดๆเลย
บ้า
ขณะเดียวกันผู้จัดการหัวเหม่งก็เฝ้ารอคำตอบด้วยใจระทึกถ้าตกลงมันหมายถึงเขาจะได้ค่านายหน้าจากสองเกลอคนละ 3,600 สองคนก็ 7,200 เนาะเอาไปเที่ยวเป็นสัปดาห์เลย ว่าไงร้องหานะเกตหรือโนโอเคกันล่ะครับ อ้าวก็ต้องโอเคสิครับงานที่เหมาะกับคนใจถึงอย่างผมสองคนหาได้ง่ายๆแล้วเมื่อไหร่อะ ตกเย็นวันเดียวกันนายหน้าหัวเหม่งกับสองเกลอก็โดยสารรถแท็กซี่มาปรากฏตัวต่อหน้านายจ้าง ซึ่งเป็นอาเซียวัย60เศษอ้วนพุงพลุยสถานที่ตั้งโกดังสินค้าอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรสภาพรกร้างว่างเปล่าแห่งหนึ่งในย่านคลอง7อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี เสี่ยอ้วนพานั่งรถปิกอัพตระเวนดูความรกร้างของบ้านจัดสรรและทาวน์เฮาส์ซึ่งปลูกสร้างไปแล้ว 50-60% บังเอิญเจอวิกฤตเศรษฐกิจโครงการก่อสร้างเลยชะงักลงอย่างไม่มีกำหนดสำหรับโกดังที่ว่าเนี่ยเก็บอุปกรณ์การก่อสร้างสารพัดไว้ในนั้น
เนี่ยเดี๋ยวดูรถดู
รวมมูลค่าหลายสิบล้านบาท
แข่งกันเร็วแข่งกันเร็ว มึงเร็วกูต้องเร็ว
เท่าที่สองเกลอมองเห็นเนี่ยตัวโกดังเป็นโรงทึงขนาดครึ่งไร่เศษ
มึงไปได้กูต้องไปได้
มีประตูทางเข้าออกทางเดียวซึ่งกว้างใหญ่อย่างกับประตูโบสถ์เริ่มมีพงหญ้าขึ้นงอกงามข้างโกดังด้วยทิ้งร้างไม่มีการดูแล แต่ว่าภาพรวมแล้วไม่มีอะไรน่ากลัวถึงแม้เสี่ยจะบอกว่าแกตัดไฟแล้วเพื่อทุนค่าโสวิแต่น้ำยังมีใช้อยู่สองเกลอก็กล้ารับงานชิ้นนี้อย่างไม่ลังเลเสี่ยอ้วนยังใจดีอนุญาตให้เขาพักอาศัยในทาวน์เฮาส์คูหาที่ใกล้โกดังเพื่อความสะดวกในการเดินไปมา ว่าเป็นตะเกียงทองเหลืองจากเมืองจีนให้ลือสองคนชายตอนกลางคืนนะ เติมน้ำมันก๊าซขวดเดียวสุดจุดส่องสว่างได้หลายวัน พวกลืออ้างว่ากระเป๋าแหนว่ามีเงินสำรองให้ติดกระเป๋าไว้ซื้อข้าวกินคนละ 2,000 ใช้เขียมๆหน่อยก็พออยู่ได้ครึ่งเดือนถ้าอยู่ไหวอยู่ทนนะพวกจะเอาเงินมาให้ใช้อีก โอ้โหเสียใจกว้างเป็นแม่น้ำขนาดนี้พวกผมขออยู่รับใช้ตลอดชีวิตเลยละครับ
อ้าว
ต้องดูก่อนนะว่าลือใจถึงแค่ไหน
เดี๋ยวใครจะเข้า ห้องน้ำลืมแวะบิ๊กห้าบิ๊กซีให้
ถ้าอยู่เฝ้าโกดังครบครึ่งเดือนนะว่ารับเป็นคนงานประจำเลย
เออตรงไหนซื้อยาด้วย
กูจะว่าถึงครึ่งเดือนเลยครึ่งชาติหรือทั้งชาติ
อ๋อ
กินยาแล้วจะหลับแต่จะซื้อยาไปบ้างอย่างนั้น
ก็ยังไหวครับ เสียฟังแล้วก็หัวเราะร่าอย่างอารมณ์ดีควักกระเป๋าส่งเงินสดให้นายเฉยนายอ่วมคนละ
นั่นน่ะมันต้องแวะบิ๊กซีเลยแหละ
2,000 ส่วนนายหน้าหัวนกตะกรุมได้รับไปหนอๆ
สระบุรี นครราชสีมา
7,200 บาทแล้วก็หันไปบอกสองเกลอให้เริ่มงานได้ทันที15 วันอันตรายแกจะนับหนึ่งตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ขากลับเสี่ยให้ติดรถไปยังร้านอาหารใกล้ทางเข้าหมู่บ้านส่งสองเกลอลงไปกินข้าวกินปลาทำความรู้จักกับร้านรวงต่างๆเผื่อว่ามีธุระต้องการจะซื้อสิ่งของเครื่องใช้จะได้ไปมาถูกทาง สองเกลอกลับถึงทาวน์เฮาส์ที่เสี่ยอนุญาตให้พักอาศัยตอน6 โมงเย็นรีบอาบน้ำอาบท่าเรียกความสดชื่นซะก่อนพลบค่ำเนื่องจากคืนแรกยังไม่มีอุปกรณ์ส่องสว่างสักอย่างเดียวถ้าจะมีก็เป็นไฟแช็กสำหรับจุดบุหรี่สูบ ไอ้เรื่องเสื้อผ้าต้องกลับไปเอาที่บ้านวันรุ่งขึ้นรวมทั้งบอกข่าวดีให้ลูกเมียได้พลอยเป็นปลื้มไปด้วย นายอ่วมซื้อเหล้าโรงติดมือมา2 ขวดแบ่งกันในเฉยเปิดขวดยกดื่มไม่ต้องพึ่งถ้วยแก้วให้ยุ่งยาก ใกล้ตะวันลับฟ้านกกาบินกลับรังแล้วสองเกลอก็เริ่มออกปฏิบัติหน้าที่ไทยยามอย่างเคร่งครัดนั่นก็คือการนั่งจิบเหล้าอยู่หน้าประตูโกดังซึ่งเป็นทางเข้าออกแห่งเดียวจุดอื่นไม่ต้องเสียเวลาเดินดูให้เมื่อยเพราะว่าปลูกสร้างไว้ทึบตันยุงสักตัวยังบินเข้าไป